では始めましょう ครั้งนี้นะคะเราจะมาพูดกันเริ่มบทใหม่เนาะคือบทที่สี่นะคะเรื่องที่แรกเรื่องแรกนะคะ ทีนี้นะคะเรื่องแรกสุดของในรอบนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่อง verb นั่นเองค่ะหรือคำกริยานั่นเองเนาะคำกริยาในของบทนี้นะคะเราจะพูดถึง must form ที่เป็น ประโยคบอกเล่านะคะ แล้วก็เขาจะอยู่ในฐานะความสุภาพประโยคสุภาพนั่นเอง เนาะอาจจะเวลาเราแปลภาษาไทยอาจจะลงท้ายด้วยค่ะหรือครับ นะคะส่วนอีกอันนึงก็คือมาเซนนะคะเปลี่ยนเป็นรูป ปฏิเสธนั่นเอง นะคะอ่าทีนี้เรามาดูก่อนเนาะว่าคำกริยาในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยนะคะมันจะแบ่งออกเป็นสามกลุ่ม สามกลุ่มคำกริยานะคะกลุ่มที่หนึ่งซึ่งมีเยอะสุดนะคะประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคำกริยาทั้งหมดของภาษาญี่ปุ่น นะคะวิธีการดูก็คือเราจะดูที่หน้า must ค่ะ ทุกตัวนะคะเราจะดูที่หน้า must แล้วถ้าหน้า must เป็นเสียงอีเซนเซพูดถึงเสียงนะคะไม่ได้พูดถึงตัวอักษรเนาะเพราะงั้นหน้า must เป็นเสียงอีนะคะให้ตั้งไว้ก่อนเลยว่าน่าจะอยู่กลุ่มหนึ่ง นะคะอย่างเช่นคำว่า อิ คิ มัสใช่ไหมคะอีคิ คินั่นเองค่ะหน้ามัสเป็นเสียงอีคิใช่ไหมคะเป็นสระอีนั่นเองสระอีคิก็คือสระอีใช่ไหมคะเสียงอีก็แสดงว่าอยู่กลุ่มหนึ่งหรือ ฮาจิ มาริ มัส ฮาจิมาริมัสเห็นไหมคะเสียงอีก็อยู่กลุ่มหนึ่งหรือ โออันนี้จะเป็นบท ที่แล้วนะคะโอวาริ มัสที่แปลว่าจบเนาะฮาจิอะอิคิมัสแปลว่าไปนะคะฮาจิมาริมัสแปลว่าเริ่มนะคะ แล้วก็โอวาริมัสแปลว่าจบนั่นเองเนาะและก็ อีกคำหนึ่งของบทนี้ก็คือคำว่าคา เอ ริ มัสนะคะคาเอริมัสตัวนี้จะแปลว่ากลับ นะคะคำกริยาพวกนี้นะคะถ้าหน้ามัสเป็นเสียงอีปุ๊บให้หนูตั้งไว้ก่อนว่าเขาน่าจะอยู่กลุ่มหนึ่ง นะคะแล้วก็กลุ่มนี้จะมีคำกริยาทั้งหมด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคำกริยาทั้งหมด นะคะอ่ะทีนี้มาดูกลุ่มที่สองค่ะกลุ่มที่สองเป็นยังไงเราก็ดูที่หน้ามัสเหมือนเดิมนะคะหน้ามัสเป็นเสียง เอหรือมีตัวเดียวอ่ะเซนเซก็ยกตัวอย่างเช่นคำว่าอันนี้ยังไม่ได้เรียนนะคะเนมัส เนมัสที่แปลว่านอนนะคะหรือ อิมัสอ่ะหนูเรียนแล้วนะคะอีมัสที่แปลว่า มีนะคะอีมัสหน้ามัสมีตัวเดียวเห็นไหมคะ หน้ามัสเป็นเสียงเอหรือคำว่า คิ อ่ะไม่ใช่ คิเอมัสเห็นไหมคะหน้ามัสเป็นเสียงเอเนาะคิเอมัสก็จะแปลว่าลบ นั่นเองนะคะ ลบหรือปิดหรือดับอะไรพวกนี้นะคะ พวกนี้เนาะ อ่ะ คิเอมัสใช่ไหมคะ อิมัสมีตัวเดียวเห็นไหมคะ เนมัสก็มีตัวเดียวเนาะ เพราะฉะนั้นพวกนี้นะคะจะอยู่ที่กลุ่มสองนั่นเองนะคะ มีประมาณ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ และตัวสุดท้ายค่ะ มีแค่สองตัวเท่านั้น กลุ่มสุดท้ายไม่ใช่ตัวสุดท้าย มีแค่สองตัวนะคะ กลุ่มนี้นะคะ มีแค่สองตัว กลุ่มที่หนึ่งอ่ะ ไม่ต้องใส่เลเลยนะคะ คำแรกก็คือคำว่า คิมัส คิมัส ตัวนี้นะคะ แปลว่ามา คิมัส ตัวนี้แปลว่ามานะคะ อยู่กลุ่มสามนั่นเอง ต่อไปค่ะ ชิมัส นะคะ ตัวนี้แปลว่าทำ ชิมัส ตัวนี้อยู่กลุ่มสามเหมือนกัน เพราะฉะนั้นกลุ่มสามจะง่ายนะคะ ค่อนข้างง่าย คือเขามีแค่สองตัวนั่นเองนะคะอ่ะ จบแล้วนะคะ การแบ่งกลุ่มคำกริยาเนาะ ก็แบ่งประมาณนี้นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าต่อไปเราใช้คำกริยาในการผันค่ะ เพราะนั้นถ้าคุณไม่รู้จักกลุ่มคุณจะผันมันไม่ได้นั่นเองนะคะ ทีนี้ มัดฟอร์มนะคะ เรามาพูดถึง มัดฟอร์มอีกรอบวนกลับมาเนาะ มัดฟอร์มจะเป็นประโยคบอกเล่านะคะ แล้วก็เป็นประโยคที่สุภาพ ส่วนถ้าหนูต้องการให้มันกลายเป็นรูปปฏิเสธนะคะ อย่างเช่นคำว่า อิคิมัส อืม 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 ไม่ติดสักอันเลย อิคิมัสตัวนี้นะคะ ถ้าเราเปลี่ยนเป็นรูปปฏิเสธก็จะเป็น อิ อิคิมะเซน ถึงมันจะเป็นมะเหมือนกันนะคะ ให้หนูยกทั้งหมด ไม่งั้นมันจะงงนะคะ จากอิคิมัส เสียงสั้นนะคะ อิคิมัส เปลี่ยนเป็น อิคิมาเซน ตรงนี้ก็จะเป็นปฏิเสธนั่นเอง นี่เป็นบอกเล่าหรือสุภาพนะคะ อ่ะ ต่อไปอย่างเช่นคำว่า โอวาริมัส ก็จะเปลี่ยนเป็น โอวาริมาเซน เนมัส เนมาเซน อิมัส อิมาเซน นะคะ คิมัส คิมาเซน ชิมัส ชิมาเซน แบบนี้เนาะ เปลี่ยนเป็นรูปปฏิเสธค่อนข้างง่ายนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูต่อค่ะ คำกริยารูปมัดฟอร์มนะคะ เอาไว้ทำอะไรนะคะ เอาไว้บอกอะไร อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าเป็นประโยคบอกเล่านะคะ แต่ว่าจะเอาไว้พูดถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นหรือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในอนาคต ซึ่งปัจจุบันอาจจะกำลังจะเริ่มเกิดนะคะ หรือสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นประจำ หรือสิ่งหรือความเป็นจริงทั่วไปนะคะ เอามาดูตัวอย่างแรกค่ะ จะพูดถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นหรืออนาคตนะคะ เพราะนั้นตัวอย่างอย่างเช่น เราดูจากรูปใช่ไหม เขากำลังจะเดินไปโรงเรียนใช่ไหมคะ กำลังจะไปโรงเรียนก็จะเป็นกักโคเอะอิคิมัส กักโคเอะอิคิมัส มันก็จะแปลว่าจะไปโรงเรียน นะคะ ส่วนกลุ่มที่อ่าตัวที่สองค่ะเป็นไง พอบ่ายสามปุ๊บใช่ไหมคะ พอบ่ายสามปุ๊บใช่ไหมคะ ก็จะมีอะไรจะทำการเลิกโรงเรียนใช่ไหมคะ โรงเรียนหรือโรงเรียนเลิกกันเอง เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นประจำถูกไหมคะ เราก็สามารถพูดได้ว่า 学校はさんじに終わります学校はさんじに終わりますนะคะ 終わりますก็แปลว่าจบหรือเลิกกันเอง เป็นไง ประโยคนี้ก็จะแปลว่า โรงเรียนเลิกตอนบ่ายสามนะคะ บ่ายสามก็คือมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นประจำนะคะ อืม โอเค เรามาดูไวยากรณ์ของวันนี้นะคะ เรื่องของการใช้ must อ่า เรื่องของการใช้ verb มันเอง ทีนี้นะคะ การใช้ verb ในเรื่องแรกสุดที่หนูจะได้เรียนนะคะ นอกจากเรียนในบทที่แล้วเรื่องการเริ่มต้นหรือการสิ้นสุดนะคะ เรื่องนี้เราจะมาบอกถึงบอกทิศทางหรือเป้าหมายของการเดินทางเอง ว่าเราจะเคลื่อนที่ไปที่ไหน เพราะฉะนั้นมันจะมีคำศัพท์ที่เป็น verb อยู่สามตัวนะคะ ที่ใช้ในการบอกทิศทางว่าหนูจะเคลื่อนที่ไปหาเป้าหมายตรงจุดนั้นนะคะ เดินทางไปตรงจุดนั้นนะคะ ก็คือคำว่า อิคิมัส คิมัส แล้วก็คาเอริมัส อิคิมัสแปลว่าไปนะคะ คิมัสแปลว่ามา คาเอริมัสแปลว่ากลับ ไปมากลับนะคะ ทีนี้นะคะ โดยจุดเน้นเนาะ เรามีคำช่วยตัวใหม่นะคะ คำช่วยตัวใหม่คือใช้คำช่วยเอะกับกริยาสามตัวนี้ค่ะ เพราะนั้นคำนามนะคะ คำนามคืออะไร คำนามก็คือสถานที่ที่เราจะทำการเคลื่อนที่ หรือทิศทางที่เราจะเคลื่อนที่ไปหามันนั่นเอง เป้าหมายที่เราจะเคลื่อนที่ไปหามันนั่นเองนะคะ มันก็จะกลายเป็นกะโคเอะอิคิมัสกะโคเอะถึงจะเป็นตัวเฮนะคะ แต่เวลาเราออกเสียงในประโยคเนาะ เราจะบอกเป็น เราจะออกเสียงด้วยตัวเอะนะคะ อันนี้คือคำช่วย คำช่วยบอกว่า ว่าอะไร สถานที่ที่เราจะไปเคลื่อนที่ไปหานะคะ เคลื่อนที่ไปหาเนาะ อืม มาดูตัวอย่างค่ะ เราจะทำการเคลื่อนที่ไปยังสถานที่ใดแห่งหนึ่ง เซนเซอนุมานว่ามันคือไคชะแล้วกันเนาะ ไคชะคืออะไร ไคชะก็คือบริษัทนั่นเอง อ่ะ เราจะบอกว่าเราไปบริษัทใช่ไหมคะ ถ้าเป็นรูปแบบนี้คือไปบริษัทถูกไหมคะ ไปบริษัท ถ้าสถานที่อยู่ไม่ใช่อยู่ตรงหน้าเรา ต้องพูดอย่างนี้นะคะ ไปบริษัท ไปบริษัทก็จะเป็น หนูเอาไคชะ บริษัทก็คือสถานที่ถูกไหมคะ สถานที่ใส่คำช่วยเอะค่ะ ตามด้วยอิคิมัสที่แปลว่าไปนั่นเอง ไคชะเอะอิคิมัส ไคชะเอะอิคิมัสนะคะ อ่ะ ประโยคนี้ถ้าเราสมมุติว่าเราบอกใครสักคนหนึ่ง เราเป็นคนพูดใช่ไหมคะ คนนี้เป็นคนพูดปุ๊บ เราอยู่ที่สถานที่นี้ใช่ไหมคะ ถ้ามีคนเคลื่อนที่มาใช่ไหมคะ อย่างนี้จะเรียกว่าเคลื่อนที่มา เพราะนั้นมันก็จะเป็นมาบริษัท อ่ะ เปลี่ยนจากบริษัทเป็นอย่างอื่นบ้าง บริษัทเป็นมาอินโคดีกว่า มาธนาคาร ธนาคารภาษาญี่ปุ่นใช้คำว่ากินโค กินโคนะคะ กินโค เพราะนั้นประโยคมันก็จะเป็น กินโคเอะคิมัส กินโคเอะคิมัส อันนี้อิคิมัส กินโคเอะคิมัส ก็คือมาธนาคารนั่นเองนะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ เหลือสุดท้ายเนาะ ถ้าวันนี้เป็นลู่ใช่ไหม ส่วนมากคำนี้นะคะ ก็จะใช้กับพวกบ้านนั่นเอง อะไรพวกนี้นะคะ ก็คือคำว่ากลับนั่นเอง กลับภาษาญี่ปุ่นใช้คำว่าคาเอริมัสนะคะ บ้านก็คือคำว่าอุจิ อุจินะคะ ก็คือก็จะเป็นกลับบ้านใช่ไหมคะ กลับบ้านก็จะเป็นอุจิเอะคาเอริมัส อุจิเอะคาเอริมัส ก็จะแปลว่ากลับบ้านนั่นเอง ไปบริษัทไคชาเอะอิคิมัส มาธนาคารกินโคเอะคิมัส กลับบ้านอุจิเอะคาเอริมัส ถ้าหนูสังเกตนะคะ เซนเซยังไม่ได้พูดถึงประธาน เอาไม่ได้พูดถึงคนที่กระทำกิริยานี้ใช่ไหม ถ้าหนูต้องการใส่ หนูก็ใส่เป็นคำนามไปปกติค่ะ เป็นชื่อบุคคลใช่ไหม อย่างเช่น ชื่อบุคคลใช่ไหมคะ แล้วก็ใส่คำช่วยวะปกติ เพื่อบอกให้รู้ว่าบุคคลคนเนี้ยเขาเดินทางไปบริษัทนะ เขาไปบริษัทนะเนี่ยค่ะ ก็ใส่สมมติว่าคนนี้ชื่อยามาดะใช่ไหมคะ แล้วก็จะเป็นยามาดะซังวะไคชาเอะอิคิมัส ยามาดะซังวะไคชาเอะอิคิมัส ก็จะแปลว่ายามาดะซังไปบริษัท หรืออันนี้เป็นทานากะ ทานาคะ ทานาคะ มาธนาคารก็จะเป็น ทานาคะซังวะกินโคเอะคิมัส ทานากะซัง ทานากะมาธนาคารนั่นเองนะคะ หรือฉันกลับบ้าน ฉันกลับบ้านก็จะเป็น วาตาชิวะอุจิเอะคาเอริมัส วาตาชิวะอุจิเอะคาเอริมัส โอเค วันนี้ก็แค่นี้นะคะ มีอะไรสงสัยก็หนูก็ไปถามได้ที่ Google Classroom ที่เซแปะลิงก์นี้ไว้นะคะ หรือว่าถามใน ไลน์ ก็ได้นะคะ ถ้ามีอะไรสงสัยเพิ่มเติมเนาะ はい、今日は終わりです。じゃあまた。